บาทปีกาญจนาภิเษกถามกันมาเยอะมากนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะอธิบายไปเยอะนะครับ แต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ไม่เข้าใจกันจริงๆนะครับ เหรียญที่ผลิตออกมานะครับ ปีกาญจนาภิเษกเหรียญนี้ในมือผม เหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเหรียญปกติเป็นแบบไหนนะครับ เหรียญปกติถ้าเกิดว่าเราหมุนนะครับ จะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านก้อยและด้านหัวหันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้คือเหรียญปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญปีกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ อ่าตั้งด้านก้อยขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้สามารถขายได้นะครับ แบบนี้นักสะสมต้องการนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญกาญจนาพระเศียรกลับนะครับ อันนี้อธิบายสั้นๆนะครับ ใครไม่เข้าใจลองดูคลิปใหม่นะครับ